สวัสดีทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะจ้ะ บ่ห่างหายหน้าหายตาไปโดนพี่น้อง บ่มีเวลาอีหลี <laughs> เบิ่งอีนางใส่ อยู่ดาแลค่ะ เลิกเรียน นั่งรถไฟมาลงดาแล แล้วก็มารอรถเมล์ รอรถเมล์เข้าบ้านชั่วโมงกว่าพี่น้อง รอรถเมล์เข้าบ้านชั่วโมงหนึ่ง มื้อนี้หนาวค่ะ หนาว บ่ค่อยว่างพี่น้อง บ่ค่อยว่างอีหลีค่ะ เรียน อาทิตย์หนึ่งเรียนสี่มื้อแล้ว แล้วก็อ่านหนังสือ เพราะว่าหัวสมองอีนางช้ากว่าหมู่ ก็เลยจะต้องอ่านหนังสือ ทำความเข้าใจ ต้องอ่านหลายๆ รอบพี่น้อง มื้อนี้หนาวค่ะ อากาศหนาวแฮง หนาวหนาวมื้อนี้ ไคแน่แต่ว่าฝนบ่ตก แต่ว่าอากาศหนาว หนาวลม เมื่อย มื้อนี้เลิกเรียนเที่ยงค่ะ เลิกเรียนเที่ยง มารอรถเมล์ เพราะว่าสามีนางบ่สามารถขับรถออกมารับได้นะคะ เพราะว่าทางถนนเข้าบ้านอีนางน่ะมันเขาเฮ็ดทาง เขาปิดเฮ็ดทาง เขาจะเปิดให้แล่นเฉพาะเวลารถเมล์เท่านั้นค่ะ สามีนางคันว่าจะขับรถออกมารับก็ต้องรอเวลารถเมล์ ก็บ่ต่างหยังกันกับที่นางต้องรอรถเมล์เข้าบ้านดีกว่า บ่ต้องเสียเวลาสามีนำเนาะค่ะเนาะ นี่ก็นั่งรถไฟมาลงอยู่ดาแล มื้อนี้เลิกเรียนเร็ว เลิกเรียนเที่ยง เลิกเรียนเที่ยง แต่ก็เลิกเรียนเที่ยงก็จะรอรถไฟออกก็เที่ยงครึ่ง รถไฟออกมาฮอดดาแลก็บ่ายโมง บ่ายโมง 10 นาที รถเมล์เข้าบ้านอีนางช่วงบ่ายโมงบ่มีพี่น้อง มีตอนเที่ยง 25 แล้วก็กระโดดไปบ่าย 2 เลย ตอนบ่ายโมงบ่มี นางก็เลยจะต้องมารอรถ <laughs> รอรถเนี่ยค่ะ จนกว่าจะเดินทางไปเรียน จนกว่าจะเดินทางกลับบ้าน ใช้เวลาโดนชั่วโมงกว่า 2 ชั่วโมงกว่า บางมื้อ นางก็เลยว่า เออย่างมาเล่นอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ต ย่างมาหาซื้อของกิน หาย่างเล่นรอเวลา รอเวลารถเมล์ มื้ออื่นหยุดเรียน วันพฤหัสหยุดเรียนค่ะ ว่าอีนางว่าสิไปหาหมอ นัดหมอไว้แล้ว สิไปตรวจภายใน นางมีปัญหากับภายใน อยู่นี่หาซื้อยาก หาซื้อยากินเองยาก บ่คือเมืองไทยบ้านเฮาพี่น้อง อยู่เมืองไทยบ้านเฮาเป็นหยังย่างเข้าร้านขายยาโลด หรือว่าก็เป็นอิหยังหนักๆ อยากไปหาหมอก็ไปหาหมอได้เลย อยู่นี่บ่แม่น อยู่นี่จะต้องโทรนัด จองคิว โทรนัดหมอ หมอบอกว่างมื้อใดก็จั่งได้ไปนะคะ โอ้ย หนาวพี่น้อง อากาศหนาว มื้อนี้หนาวคักค่ะ ถึงเมืองดาแล เดี๋ยวสิไปเบิ่ง หาซื้อแนวกินเล่นพี่น้อง <laughs> อยากกินขนมขบเคี้ยวไปซั่น สิไปย่างเล่น มื้อนี้อากาศหนาวคักค่ะ มันจะเข้าหนาวแล้ว จะเข้าหน้าวินเตอร์แล้วพี่น้อง หิมะจะตกแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสี เริ่มหล่น เริ่มหล่นเบิดแล้ว ลมพัด เดี๋ยวฝน เดี๋ยวลม พายุก็แฮงพี่น้อง จะว่าอยู่ประเทศนอร์เวย์บ่มีภัยธรรมชาติ มีเด้อ <laughs> อยู่เมืองเมืองหนึ่งน่ะ พายุแฮงคัก บ้านเบิ่น ต้นมงต้นไม้ต้นใหญ่ๆ ก็ล้มเบิด น้ำท่วมพร้อม แต่ว่าท่วมบ่หลายดอก จักชื่อเมืองหยังดู ลืมแล้ว กล้องสั่นแหน่จักหน่อยเด้อ เพราะว่าถือมือเดียวพี่น้อง เอ้ย ย่างเข้ามาเล่นซูเปอร์มาร์เก็ตก่อน รอเวลาเข้าบ้าน รอเวลารถเมล์พี่น้อง เมืองดาแลเป็นเมืองน้อยๆ ค่ะ เมืองบ่ใหญ่ดอก คนบ่ค่อยหลาย มีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่สองซูเปอร์ค่ะ มีซูเปอร์เอ็กซ์ตร้าแล้วก็สปาพี่น้อง อันนี้จะเป็นคาเฟ่ เป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟ ดื่มกาแฟอิหยังกันนะ คาเฟ่ บ่แม่นว่าคาเฟ่ดื่มลงดื่มเหล้าเด้อ ดื่มกาแฟ ดื่มชา กินขนมคงขนมเค้ก เข้าไปเลยข้างในดีกว่า
มาพบกันอีกแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> หลังจากที่ถ่ายคลิปกลับบ้านมื้อนั้นแม่นบ่ แล้วก็พอถ่ายคลิปกลับบ้านที่ว่ารอรถนะเนาะ รอรถแล้วก็ไปย่างเล่นในซูเปอร์มาร์เก็ตก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ แล้วก็ผ่านมาสองสามมื้อบ่มีเวลาอีหลีพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปต่อ บ่มีเวลาอีหลีจนมาฮอดมื้อนี้ ผ่านมาสองมื้อ สองมื้อปะวะ เออ สองมื้อ สองมื้อนั่นแหละ จนมาถึงมื้อนี้ก็มาเรียน มื้อนี้เรียนวันสุดท้ายวันศุกร์นะคะ เพราะว่าเป็นหยังคือเรียนวันสุดท้าย อาทิตย์หน้าเป็นวันหยุด ทั้งอาทิตย์เป็นวันหยุด วันหยุดหน้า høst หรือว่าหน้า เอิ้นหยังวะ ฤดูใบไม้ผลิค่ะ เขาก็จะหยุดให้อาทิตย์หนึ่ง โรงเรียนก็จะหยุดอาทิตย์หนึ่งนะคะ อีนางกับสามีก็จะเตรียมตัวไปกูนกันพี่น้อง นางเตรียมของขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวสามีขับออกจากบ้านประมาณบ่ายโมงครึ่ง มาฮับอีนาง อีนางเลิกเรียนบ่าย 2:40 เลิกเรียนแล้วก็จะขับรถตรงไปกูนเลยพี่น้อง เมื่อวานนี้หยุดเรียนแม่นบ่ วันพฤหัส นางก็ได้ไปหาหมอเป็นครั้งแรกที่มาหาหมออยู่ เป็นครั้งแรกที่ได้หาหมออยู่ <coughs> นอร์เวย์ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นหยังจะต้องไปหาหมอ เพราะว่านางมีปัญหาภายในเนาะ อันนี้เว้าแบบผู้หญิงเนาะ เพราะว่าผู้หญิงก็มีกันทุกคนแหละ ภายในมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนพี่น้อง ภายในของผู้หญิงมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน บางคนแพ้ง่าย บางคนนู่นนี่นั่น ก็ต้อง เป็นหยังเขาต้องให้ผู้หญิงตรวจมะเร็งปากมดลูก ตรวจภายในทุกปีนะคะ เพราะว่าภายในผู้หญิงนี่เป็นเรื่องละเอียดอ่อน ตอนนี้พักเบรกค่ะพี่น้อง พักเบรกอยู่ในห้องเรียน นางอยู่ในห้องเรียนคนเดียว <laughs> ก็เลยเปิดคลิปเนาะ เปิดคลิปพักเบรก 30 นาทีค่ะ บางคนก็ห่อข้าวมาก็กิน นั่งกินในห้อง นั่งกินเสร็จแล้วก็ออกไปเล่นข้างนอกเนี่ย รอเวลา 30 นาทีก็จะกลับเข้ามาเรียนต่อเนาะพี่น้อง มื้อนี้นางก็บ่ได้ห่อหยังมาหลายค่ะ เพราะว่าบ่มีเวลาเฮ็ดตอนเช้า <laughs> พี่น้อง ก็มีไข่ต้มใบหนึ่ง แล้วก็ช็อกโกแลตที่เอามานำแค่นี้ค่ะ บางทีก็ห่อมา บางทีก็บ่ได้ห่อมาพี่น้อง เพราะว่าเรียนแป๊บเดียวก็ถึง แต่ว่าเรียนแป๊บเดียวก็จริง แต่ว่าเดินทางก็เกือบมื้อพี่น้อง <laughs> เดินทางเนาะค่ะเนาะ จะมาเล่าให้ฟังเรื่องหาหมอภายในอยู่นี่นะคะ นางก็มีหมอประจำโต พอเฮ็ดวีซ่าแต่งงานเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีหมอประจำโตมาให้นะคะ นั่นแหละ นางก็นัดหมอนัดอิหยังเรียบร้อย อยู่นี่ลำบากตรงที่ว่าพอเวลาเป็นอิหยังนี่จะต้องนัดหมอล่วงหน้า เฮาบ่สามารถที่จะไปหาหมอได้เลยเหมือนเมืองไทยนะคะ อยู่เมืองไทยนี่เป็นหยังนิดๆหน่อยๆนี่เราสามารถซื้อยากินเองได้เลย หรือว่าคันกินยาบ่หายก็ไปหาหมอมื้อนั้นได้เลย แต่ว่าอยู่เมืองนอกบ่แม่นนะคะ อยู่เมืองนอกซื้อยาเองบ่ได้นะ นอกจากยาพาราหรือว่ายาทาแก้ปวดนิดๆหน่อยๆนี่แหละ ซื้ออยู่ร้านขายยาได้อยู่ แต่ยาพารานี่ก็ซื้อหลายบ่ได้เด้ อย่างอีนางเคยไปซื้อยาพาราให้สามีอยู่เนี่ย ซื้อสองกล่อง เขาให้ซื้อได้แค่กล่องเดียว เออ เป็นแนวนั้นเนาะ นั่นแหละ อีนางก็เลยไปหาหมอ นัดหมอได้แล้วก็ไปหาหมอมาเมื่อวานนี่ เจอหมอผู้หญิง เจอหมอผู้หญิงยังวัยรุ่นอยู่เลยพี่น้อง ตอนแรกที่อีนางเข้าไปปุ๊บ เจอประชาสัมพันธ์แม่นบ่ เจอประชาสัมพันธ์ ไปหาหมออยู่นี่ บ่แม่นว่าไปหาหมออยู่โรงบาลเด้อ เออ เล่าให้ฟังก่อน บ่แม่นว่าไปหาหมออยู่โรงบาล ไปหาหมอคล้ายๆกับ เหมือนพูดเข้าใจภาษาบ้านๆเฮาง่ายๆ ก็เหมือนคลินิกนั่นแหละพี่น้อง เหมือนเฮาไปคลินิก พอเฮาไปคลินิก หมอเขาตรวจนู่นตรวจนี่ แล้วก็จะให้เขียนใบสั่งยามา คันว่ามียา คันว่าหมอเขาจะให้กินยา เขาจะเขียนใบสั่งยามาให้เฮาไปซื้อเอาเองนะคะ ให้เฮาไปซื้อเอาเอง หรือว่าคันว่าเป็นหนักเป็นอิหยังนี่ เขาจะส่งโรงพยาบาลนะคะ นั่นแหละ เมื่อวานไปหาหมอก็ไปเจอประชาสัมพันธ์เนาะ แล้วก็บอกชื่อเขา แล้วก็ออกมารอข้างนอก ออกมารอตรงเคาน์เตอร์นั่นแหละพี่น้อง แล้วก็จะมีหมอออกมาเอิ้น โรงบาลหรือว่าผู้ช่วยหมออยู่นี่บ่มีนะ เท่าที่อีนางเห็นเมื่อวานนี่ที่ว่าไปเจอมาบ่มี หมอเขาเฮ็ดเองทุกอย่างเลย ตั้งแต่ย่างออกมารับคนไข้ เอิ้นชื่อรับคนไข้ พาย่างเข้าไปในห้อง ตรวจซักประวัตินู่นนี่นั่น แล้วก็มีนางได้ตรวจภายในเนาะ ตรวจภายในก็หมอเขาก็พาย่างไปอีกห้องหนึ่งไปตรวจภายใน <laughs> จะเล่าให้ฟังว่าตรวจภายใน เข้าไป ห้องนั้นเข้าไปสองคนกับหมอก็จริง เข้าไปสองคนกับหมอ คันว่าเอากรณีอีนาง อีนางไปกับสามีจั่งซี้ อีนางก็จะให้สามีเข้าไปนำก็ได้ หรือว่าบ่ให้เข้าไปก็ได้ แล้วแต่คนไข้นะคะ นั่นแหละ ก็เข้าไปกับหมอเนาะ เขาบ่มีพง บ่มีผ้าให้เปลี่ยนเด้พี่น้อง พอเข้าไปปุ๊บล็อกห้อง ล็อกห้องแม่นบ่ เขาก็ให้ถอดกางเกงตรงนั้นเลย เออ เขาให้ถอดกางเกง นางบ่ได้ใส่กระโปรงไป เพราะว่าสามีบอกว่าไปหาหมอ เขาไปหาหมอตรงนี้ซื่อๆ เขาแค่ตรวจซื่อๆ เขาบ่ตรวจภายในดอก คันว่าจะตรวจภายในก็ต้อง เดี๋ยวเขาส่งไปเองซี้นะ นางก็เลยได้ใส่กางเกงไปเนาะ ใส่กางเกงยีนไป นั่นแหละ แล้วทีนี้พอไปเมื่อวานนี้หมอเขาให้ตรวจภายในเลย เขาให้ตรวจภายในนั่นแหละ เขาให้ถอดตรงนั้นเลย บ่มีผ้าถุงเปลี่ยนคือเมืองไทยเด้ อย่างเมืองไทยเนี่ยเขาก็จะให้เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนแบบ คันว่าตรวจภายในก็จะให้เปลี่ยนใส่ผ้าถุงของโรงบาลแม่นบ่ล่ะ อันนี้บ่แม่น อันนี้ถอดตรงนั้นเลย แล้วก็ย่างขึ้นเตียง เออ <laughs> นั่นแหละพี่น้อง แล้วคุณหมออยู่นี่คือแบบว่า เขาใส่แค่ถุงมือน่ะพี่น้อง เขาใส่ถุงมือสองชั้นอยู่ แต่ผ้าปิดปากตอนเวลาเขาตรวจภายในเฮา เขาบ่ได้ใส่ผ้าปิดปาก บ่ได้ใส่อิหยังเด้ เขาเปิดจั่งซี้แหละ เป็นหมอผู้หญิง ยังงามอยู่ ยังทรงแบบว่ายังเด็กน้อยอยู่เลยพี่น้อง แต่เก่งๆ เด้ เก่ง นั่นแหละ พอตรวจภายในเขาตรวจละเอียดเด้ ครับ สำหรับอีนางว่านางตรวจละเอียด บ่คือตอนนางไปตรวจเมืองไทย นางเคยไปตรวจภายในอยู่เมืองไทยประมาณสามสี่เทื่อนี่แหละ แต่ว่าตรวจแป๊บเดียว ตรวจส่องเข้าไปแล้วก็ตรวจแป๊บเดียวแค่นั้นก็ให้ยากลับบ้านแค่นั้น แต่ว่าอยู่นี่นี่เขาตรวจ เขาเก็บชิ้นเนื้อ เขาเก็บแบบว่าเก็บอิหยังอะ เก็บเพื่อที่จะเอาไปส่งตรวจ ส่งโรงบาลใหญ่เพื่อที่จะตรวจ เขาเก็บไปอยู่ประมาณสามหลอด สามหลอดก็คือจะมีหลอดใหญ่หลอดหนึ่ง แล้วก็หลอดน้อยสองหลอด คือเขาเก็บละเอียดมากเลยค่ะ เขาตรวจ ตรวจโดนอยู่พี่น้อง ตรวจโดนประมาณ 20 กว่านาที ตรวจโดนอยู่ นั่นแหละค่ะ พอตรวจเสร็จ อิหยังเสร็จ เขาก็พากลับไปห้องคุณหมออีก แล้วก็ไปคุยนิดๆ หน่อยๆ เขาบ่ได้ให้ยาเด้ ถึงแม้อีนางเนี่ยเป็นอาการแบบว่าตกขาวหลาย แล้วก็มีกลิ่นนะคะ ตกขาวหลายแล้วก็มีกลิ่น เพราะว่าอีนางเป็นคนที่แพ้ง่าย แล้วเวลากินของหมักของดองของจัดนี่เป็นคนมักกินแบบนั้นอยู่แล้ว ของหมักของดองจั่งซี้ ผู้หญิงเฮามันมีกลิ่นตรงนี้อยู่แล้ว กลิ่นออกมา บ่ว่าแม่นแต่ผู้หญิงผู้ชาย อย่างสามีนางนี่ ผู้ชายฝรั่งเขากินเค็มแม่นบ่ กินเค็มหลายๆ เยี่ยวออกมาก็กลิ่นเค็ม เออ นั่นแหละ นั่นแหละค่ะ เขาบ่ได้ให้ยาสอด บ่ได้ให้ยาทา บ่ได้สั่งยากิน บ่มี บ่มีเลย เขาบอกว่ารอผลประมาณอาทิตย์หนึ่ง บ่อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 14 มื้อ 2 อาทิตย์ เขาบอกให้รอผล กลับบ้านรอผล พอหาหมอเสร็จออกมาจ่ายตังค์ เขาจะมีตู้ให้จ่ายตังค์เอง บ่มีพนักงานนั่งเก็บเงิน บ่มีเคาน์เตอร์เงินให้นั่งเก็บเงิน บ่มี ให้เราไปจ่ายตังค์เอง สำหรับการจ่ายเงินหาหมออยู่นี่ อีนาง คืออีนาง นางฮู้และเข้าใจอยู่แล้วว่านางเพิ่งมาอยู่ ยังบ่ทันได้จ่ายภาษีให้เขา ต้องจ่ายเงินอยู่แล้ว แต่สามีบอกว่า ทุกคนอยู่นี่ต้องจ่ายเงินเวลามาหาหมอ ตอนแรกอีนางเข้าใจว่าคนนอร์เวย์ คนอยู่เนี่ยเฮ็ดงานจ่ายภาษีทุกเดือนทุกเดือน จ่ายเดือนละ 36% ของเงินเดือน มันก็หลายอยู่เด้พี่น้อง จ่าย 36% ของเงินเดือน คิดว่ามาหาหมอเนี่ยฟรี แต่สามีบอกว่าบ่แม่น ทุกคนต้องจ่ายเงิน แต่ว่านอร์เวย์นี่เขาแบบว่า คันว่าอย่างอีนางเนี่ย ไปหาหมอจ่ายเงินเอง ครบ 3,000 โครน หาหมอนี่บ่แม่นหาหมออย่างเดียวเด้ หาหมอซื้อยา เงินที่ซื้อยา สมมุติว่ามื้อนี้อีนางหาหมอ จ่ายไป 200 โครน แล้วก็หมอสั่งยาให้ซื้อ ซื้อยา 300 โครนเป็น 500 โครนจั่งซี้ ก็สามารถเอามารวมกันได้ สามารถเอามารวมกันได้จนถึง 3,000 โครน พอนางหาหมอหรือซื้อยาครบ 3,000 โครน ที่จ่ายไปครบ 3,000 โครน ในสมมุติว่าจ่ายครบในปีนี้ 3,000 โครน จ่ายครบแล้ว ปีนี้อีนางสามารถหาหมอฟรีได้ตลอดทั้งปี พอเบิดปีนี้แล้ว ไปปีหน้านางก็เริ่ม เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่อะ เหมือนเริ่มนับหนึ่งใหม่ คันว่าไปหาหมอก็เริ่มจ่ายใหม่ จ่ายใหม่ ซื้อยาใหม่ จ่ายใหม่ ซื้อยาใหม่ จนครบ 3,000 โครน คันพอครบ 3,000 โครนปีไหน ปีนั้นก็จะหาหมอฟรีตลอดทั้งปี สามีบอกแบบนี้นะคะ แต่สำหรับอีนางคิดว่ามาหาหมออยู่นี่มันก็บ่แพงเด้อพี่น้อง หมู่เริ่มเข้ามาแล้วค่ะ เริ่มเบิดเวลาแล้ว มาหาหมออยู่นี่ก็บ่แพงเด้ หาหมอตรวจภายนงภายในหลายหลายอย่างอยู่ ตรวจหลายอย่างอยู่ แล้วที่จ่ายไปแค่ 200 กว่าโครนค่ะ เดี๋ยวหมู่เริ่มเข้ามาแล้ว เว้าคนเดียวเดี๋ยวเขาว่า บ่ เขาบ่ได้ว่าดอก ก็อายเขาอยู่ เดี๋ยวไปต่อกันคลิป เดี๋ยวไปต่อกันข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังต่อ ค่ะ มาต่อกันอีกจักหน่อยเด้อค่ะ เดี๋ยวจะปิดคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปต่อกัน เล่าให้ฟังต่อคลิปหน้าเนาะค่ะ เดี๋ยวมันสิยาวโพด ตอนนี้นางเลิกเรียนแล้ว นี่สามีมาฮับแล้วตอนบ่าย 2 บ่าย 2 ครึ่งพี่น้อง ปกติเลิกเรียนบ่าย 2 บ่าย 2:40 นั่นแหละ แต่ว่าครูลาวขี้คร้านสอนแล้ว <laughs> นักเรียนเขาก็พากันกลับ หนูก็เลยกลับเนาะ นี่เก็บของเต็มรถเลยพี่น้อง อันนี้จะเอาไปซักอยู่กูน เพราะว่าอยู่กูนมันมีเครื่องซักผ้าเครื่องใหญ่ เครื่องซักผ้าบ้านอีนางมันเครื่องน้อย มันซักผ้านวมผ้าห่มบ่ได้พี่น้อง แล้วก็เอาข้างหลัง ข้างหลังท้ายๆ พู้นน่ะมีจักรยาน เอาจักรยานไปนำ ซื้อมาแล้วบ่ค่อยได้ถีบอยู่บ้าน เพราะว่าบ่ฮู้ว่าสิถีบไปไส ถนนมันก็แคบนะพี่น้อง ก็เลยเอาไปกูนเนาะ ไปกูน ไปกูนอาทิตย์หนึ่งก็จะเอาไปถีบอยู่กูนพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วไป
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวไทยนอร์เวย์ไว้ด้วยเด้อค่ะเด้อบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเดี๋ยวไปกูนี่อาทิตย์หนึ่งเด้อจะได้เฮ็ดคลิปซุมื้ออยู่จ้ะเพราะว่ามีเวลาบ่ได้ไปเรียนเนาะค่ะเนาะ เราไปพ้อกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย